ไอ้สารวัตรคนนั้นมันกล้าดียังไงฮะ ถึงกล้าขัดคำสั่งของผู้การแบบนี้
มันคงคิดว่ามันแน่ ขนาดผมเป็นผู้บังคับบัญชามัน มันยังไม่ไว้หน้าเลย
แต่มือปืนของเสี่ยคัดเนี่ยก็ไม่น่าทำงานพลาดนะครับ
แต่เอ็งก็ไม่น่ารีบตัดตอนมือปืนของคนอื่นเขาเลยดีกว่าเรื่องของใคร ก็ให้คนนั้นเขาดูแลกันไปสิ
กำนันครับถ้าผมไม่รีบลงมือแล้วเกิดมาโดนจับได้เนี่ย พวกเราไม่พังกันพอดีเหรอครับ
พอ เราอย่ามาเถียงกันเรื่องนี้อีกต่อไปเลย ถ้าความแตก ยังไงก็โดนกันหมดเนี่ยแหละ
แล้ว ผู้การจะเอาไงต่อ
เสียให้ลูกน้องเสียไปเขียนจดหมายร้องเรียนสารวัตรใหญ่หน่อย
กระดาษที่แจกไปให้กับทุกคน ให้ทุกคนเขียนข้อความร้องเรียนไอ้สารวัตรใหญ่เวโรจน์คนละหนึ่งเรื่อง เรื่องอะไรก็ได้ ให้ข้อหาหนักๆเขียนเสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาให้ฉันอ่านก่อน
แต่สารวัตรเขาเป็นคนดีนะครับ ผมยังคิดเรื่องร้องเรียนไม่ออกเลยครับ
มาแน่ฮะ คิดไม่ออกเหรอฮะ คิดไม่ออกใช่ไหม ให้ถามลูกปืนนี่ฮะ คิดออกไหม
ผมขอโทษครับ ผมคิดออกแล้วครับ
แล้ว มีใครสงสัยอีกไหม ฮะ เอามัวยืนมือเลยรีบเขียน นี่ครับไอ้ลงมานั่งกลาง
ใช้ได้ ความจริงเมียผมกับพรรคพวกเนี่ยก็เคยเขียนจดหมายร้องเรียนไปแล้วรอบนึงแต่ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า
แล้วแบบนี้จะได้ผลนะ
น้ำหยดบนหิน หินมันยังกร่อนได้ไม่มากก็น้อย เชื่อผมสิ ส่วน เรื่องไอ้เชื่อม ผมกำลังหาคนจัดการให้
ใคร
เสียรู้จักดีกันแล้วกัน กอบเกียรติ
ครับท่าน
ผมมีเรื่องให้คุณกับผู้ประการจัดการหน่อย
เรื่องอะไรล่ะครับท่าน
คุณช่วยหาที่ซ่อนตัวไอ้เชื่อมให้ผมที
แต่
คุณอย่ามาแตะกับผม คุณต้องจัดการให้ได้
ครับ โถ่เว้ย
มีอะไรเหรอครับผู้กอง
มู
ครับ
โม เดี๋ยวคุณช่วยเรียกทุกคนเข้าประชุมด้วย ได้เวลาประเมินผลงานแล้ว
ครับ
คุณก็เข้าร่วมประชุมด้วยนะผู้กอง
ครับ